ผมต้องขอบคุณเป็นพิเศษอีกท่านหนึ่งคือ วรรณาบัวแก้วนะครับที่จะอำลาทีมชาติไปพร้อมกับผมในครั้งนี้นะครับอย่างที่กัปตัน หน่องได้กล่าวนะครับ ทีมเราเนี่ยเป็นเหมือนเสมือนครอบครัวเดียวกันนะครับพวกเรามีความผูกพันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานนะครับเราฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคมาเยอะ พวกเรา มีหลักในการคิด นะอยู่ห้าหลักนะครับในการทำงานร่วมกันนะคือเรามีศรัทธาในสิ่งที่พวกเราทำนะครับว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยกำลังเป็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วเรา มีความวิริยะนะมีความภาคเพียรในการที่จะฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับพวกเราทุกคนมีสติในการที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วก็กำลังทำอะไรอยู่นะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับในการทำงานพวกเรามีสมาธิในการทำงานนะครับแล้วสิ่งที่พวกเราเรียนรู้กันมาตลอดชีวิตในการเป็นโค้ชเป็นนักกีฬาเราใช้ปัญญานะครับในการ ดำเนินการแก้ไขพัฒนาทีมเราให้ดีขึ้นผมเชื่อว่า วรรณาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณค่าแล้วก็ทรงคุณค่านะครับเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศไทยนะผมเชื่อมั่นว่าถึงแม้ว่าวรรณาเนี่ยจะ ไม่ได้เล่นทีมชาติและความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยนะ ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆเยาวชนแล้วก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นต่อไปนะครับโดยเฉพาะเด็กช้างเผือกที่อยู่ต่างจังหวัดที่สนใจนะครับที่จะเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ขอให้ดูวรรณาเป็นตัวอย่างนะครับเป็นเด็กที่มีความ มุมานะมีความอดทนนะครับจนภาคเพียรจน นำพาตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้นี่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ชื่นชมในสปิริตแล้วก็ ความพยายามของวรรณามากนะผม หน้าที่สุดท้ายในการเป็นโค้ชนะครับผมอยากจะฝาก ความปรารถนาดีแล้วก็ฝากขอบคุณ น้องๆนักกีฬาและทีมสตาฟโค้ชทุกคนนะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ย จะนำความรู้ความสามารถที่ได้อยู่ร่วมกันเนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับตนเองและครอบครัวนะครับไปเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมและประเทศชาติและก็นำเอาความรู้ความสามารถเนี่ยไปใช้นะให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปนะครับ
ครับก็เป็นความเห็นหลังเกมนะครับของโค้ชอ๊อดนะครับแล้วก็รวมไปถึงพูดเรื่องราวอื่นๆนะครับให้กับพวกเราได้ทราบด้วยนะครับคราวนี้พี่ๆสื่อมวลชนครับมีคำถามอะไรที่จะสอบถามโค้ชไหมครับ